ขึ้นมามันยังบอกวันเกิดหนูวันเกิดหนูอยู่เลย
ได้ที่หนึ่ง
ไปตัวน้อง กระเป๋าเท่ตีปันปันแล้วน้องก็ไปเดินนั้นมาเนี่ย
เ
กะว่าอย่าเซอร์ไพรส์วันเกิด
เจ้า ก็เลยมาเกิดเรื่องให้ก่อน
หายไปเลยไหมครับน้อง
เจ้าหายไปเลยค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เห็นตาบอกว่าบ่าย 2 โมงโดยสหาหลานเนี่ยปูเปิ้นน่ะทวดเปิ้นน่ะเจ้า
เตรียมผ้าเลยเตรียมผ้าพี่เบอร์ไข่
ผ้าขาวผ้าขาวไหมเอาเบลมา เตรียมบอลนะ
เดี๋ยวเอาบอลมาเลยบอลมาเลย
เอาบอล
เอาบอลรองผ้ามาเลยครับ
เอาบอล
เอาบอลลงมานี่เลยเปียกไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาผ้าใหม่เอาผ้า
เอาผ้าออกกันบ่
เออเดี๋ยว
ดึงหน่อยจนดึงหน่อยเดี๋ยว
จับตัวน้อง
จับตัวน้องไปเลย ลงคุมเลยเอาผ้าคุมก่อน
ระวังปลั๊กไฟ
ลงไหน เปิดรถเหรอ เปิดรถเอาตีนเอาตีน ไปบ้านเอาตีนเข้า เอาตีนเข้าไป เอาตีนเข้าไป เคลียร์ทางไป ย้ายลบก่อนครับลบก่อนลบก่อนลบก่อนลบ
เป็นการจัดวันเกิดครั้งแรก จัดงานไหนฮะนะ ครับ
มันเล่นเตลอนมือเนี่ย
ครับ
เล่นแต่หมู่แวดบ้านเนี่ยมันจะไปไหน มันจะเคยไปไหนสักเทื่ออันนี้หาก็บ่เจอหาไหนก็บ่เจอ มันก็ผิดสังเกต ก็เลยมาดูข้างซากอาหารรองเท้า อยู่หัน ก็เลยไปห้องเขามาเรา
ตอนกี่โมงครับ
ตอนประมาณสัก4-5 โมงนี่แหละเจ้า ก็เลยไปห้องเขามาก็เลยคือเขามางุ้มพอนี่เจ้า
ยายที่เตรียมหนุ่มเค้กในวันเกิดปู่
วันเกิดวันนี้เปิ้นไปบอกฮือรอนมันนี่ว่าวันนี้วันเกิดเปิ้นอายุ7 ปีแล้วเปิ้นว่าอี
แมลงก็อย่ากินนี่
เจ้า
แม่แรงไก่อย่าเซอร์ไพรส์วัน
วัน
เกิด
เจ้า
กลายเป็นว่า ซ่อหาเจ้าตัวบ่ปะ
ป้าโอ้เปิดมาไว้ เขาก็มา หา ย้ายเขาลูกเขาอยู่ที่ได้อยู่บ้านนี่เด้อ แนวกับพี่เทิม
แล้วก็เดี๋ยวนี้มี
ตอนเล่นกับเนี่ยเปิ้นจะไปที่ไหน แล้วก็เจ้าอาจจะใจก็บอกป้ามันผิดปกติอีเนี่ย
ข้างซ้ายมันก็สโลป
เจ้า
อ๋อมีหอยลื่น
เจ้ามีหอยลื่นลงไปเจ้า นะ ก็อยากเขาไปหับขึ้นมาย้ายเขาไปหับขึ้นมาเจ้า
ปิดเทอมมาแอลหาย่า
เจ้า
อ๋อ
อย่าไปหับมาเอล ตอนพี่เทอมนี่ก็อยากกลับแล้วเจ้า
อ๋อ
เกิดเปิ้น ขึ้นว่า
คนหนึ่งอย่างนี้
อยู่เจ้าอยู่ป.1เปิ้นยังถามเองอายุเท่าไหร่เปิ้นว่าถามลูกสาวเนาะ อยู่ปอะไรเปิ้นว่า
นี่ครับ ฮอยลง
ฮอยลงนะครับ แล้วก็ล่องข้าวลอยอยู่พุ่นครับ
อ๋อมีรอย
รองเท้าเพิ่นวันเกิดเพิ่นวันนี้ครับ
เออนี่เป็นรอยนี่วันนี้เป็นวันเกิดเพิ่นนะครับ ครับวันเกิด ก็คือเค้กซื้อกันเนี่ยมาเตรียมแล้วก็
เตรียมนะครับ
ไปเหรอครับไม่ขึ้นรถ
แล้วแม่ไปด้วยเนาะ แม่น้องด้วย
ว่ามีวันเกิดล่ะ
ตลอด ดีใจวันนี้วันเกิด
อ๋อ
ได้ประมาณ 2 ปีประมาณเนี่ย
เริ่มหาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เริ่มประมาณ 3 โมงหรอก เนี่ยเนาะ แล้วก็มาเจอไอ้เนี่ยแล้วก็มีคนในแกะที่พลอยอ่ะอ้วนๆอ่ะแกก็มาเยี่ยมนี่เรารอบนึงแล้วก็ชวนคนมาเห็นรอบนึงไอ้เจ้า ก็เห็นหอยลงไปในเป็นรองเท้าอยู่นั่นอ่ะ ก็เลยคิดว่าต้องตกน้ำอยู่แล้วพอสอบมาหรอกพอแต่วันนี้จะพอได้ไปไหนไปนะเนาะมันก็มีแค่เนี่ยจะวิ่งกับวันนี้แต่อันเนี่ย จากบ้านที่น้องนาเดียแล้วกับบ้านน้องนี่เนี่ยบ้านบางหยาแกจะไปเรียนแต่อันน่ะ นั่นแกก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนั่นแกจะสอนยาแกไป
ก็คือวันนี้ตั้งใจจะจัดวันเกิดให้เปิ้นครับ
อ๋อเพราะว่าแกดีใจอ่ะมันเกิดผมมันเกิดผม
คุยเก่งไง
เก่งตลอด
เป็นหลานที่มาจาก
ก็จะฆ่าคนไก่นะว่าน้องแกจะไปอย่างนี้
เด็กหายไปตั้งแต่บ่าย 2ครับก็นึกว่าไปแอบเล่นที่ไหนครับไม่เคย